บมโบบมโอ้ยมา
ไอ้หลับ ไป
มา
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งยีราฟไปนั่ง
อ่ะ
นั่งนี่นั่งนี่เอานั่งด้วยกัน แม่ยังยกเลย
มัม มัมมัมมัมเนี่ยมัมมัมมัม
นั่งก่อนมามา
มัมมัมมัม เออ <laughs> ตัดอ่ะ เออสงสัยสีขีว่ะคุณนะ โอ้คนนั้นอืดแน่นอน อืม อืมอ่า
ไหนเครื่องบินอยู่ไหน
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะตื่นแล้วค่ะ
ยังไม่มาเลย
ตื่นขึ้นมาก็มีเสียงหัวเราะเลยค่ะเด็กๆสองคนนี่แชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะ
อะ
ฝากช่อง YouTube แม่แตนแล้วก็
โอ๊ย ผู้ใดไอ
เออ
ไอต้องปิดปากนะคะ
ไอต้องปิดปากเออปิดเลยค่ะปิด <coughs> โอ้ไอเวลาไอปิดปากด้วย
เออ เอาสิสิกินเลยสิไอไหมเอา
อืม
เก็ตแล้ว
อืม น้าเอายังมาน้าว่าหมดแก๊สแล้วนะ
อย่าบอกไอ้ไอ้
อ๋อโอ้ตื่นหมด
กัดนิ้วน้อง
อ๋อไม่ไม่เป็นไรทดสอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ทดสอบความแข็งแรง อืม เป้าให้แน่เป้าให้แน่ อืมเป้า
เบาเบาเออเบา
อืมหาย
โอ้ย เอ้ยยังบอก
หาย
หายหาย
อ่าหาย
เป็นห้อยเลย
เอออย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
อยากกัดน้องไหม
เดี๋ยวสิถือค้อนอีก
ลูกวงมาแล้วย้ายเจ้า
ถือค้อนอะน้องตี